ไหนบอกว่าทองคำจะไป หนึ่งหมื่น เหรียญครับ ตอนนี้ราคาทองคำร่วงระเนระนาดกว่า ห้าสิบ จุดเลยนะครับ ทิศทางต่อไปทองคำจะเป็นอย่างไร นักลงทุน นักวิเคราะห์กูรูระดับโลกเขายังเชื่อมั่นในทองคำอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live นะที่มาพูดคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับ วันนี้เนี่ยจะขอนำเสนอคอนเทนต์ที่หลายคนเนี่ยทักมาใน inbox กันเยอะมากนั่นคือทองคำราคาร่วงแหลกเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็มีความหวังว่าทองคำเนี่ยจะผงกหัวกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นอีกแล้วหรือเปล่านะครับ เคยไปแตะจุดสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยกลับขึ้นมาร่วงแหลกมาเรียนหน้าหลังจาก dollar index นะครับหรือว่าตัวดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มันก็เลยเกิดคำถามนะครับที่ว่าเอ้าแล้วทองคำราคา หนึ่งหมื่น เหรียญอย่างที่กูรูหลายๆ คนบอกเนี่ยแหมคุณรู้สึกกระอักกระอ่วนใจบ้างหรือเปล่ารู้สึกกังวลใจบ้างหรือเปล่ากับการที่ราคาราคาร่วงนะครับ ซึ่งทาง Kitco News นะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์กับนายแดนโอลิเวอร์นะที่เป็นกูรูด้านสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำนะครับแล้วก็ถามว่าเออคุณคิดว่าการที่ทองราคาร่วงขนาดนี้เนี่ยการที่จะไป หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของเขานะครับอย่างแรกเลยแดนเนี่ยบอกว่าการที่ทองคำราคาร่วงขนาดนี้เขาไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยนะซึ่งเป็นเรื่องปกติของทองคำนะครับเพราะว่าก็ยังมองทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่ปกป้อง wealth ได้ดีที่สุดในโลกเช่นเคยครับคุณต้องอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยพิสูจตัวเองมากว่า ห้าพัน ปีนะครับผ่านเรื่องราวบ้าบอคอแตกสงครามโลก บริษัททางการเงินวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ มากมายแต่ทองคำก็ยังอยู่ท่ามกลางการพังทลายของ fiat currency หรือเงินหลายสกุลตราเนี่ยนะครับที่มาแล้วก็หายไปมาแล้วก็หายไปเจ้าอำนาจโลกก็เปลี่ยนขั้วแต่ทองคำไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับซึ่งแดนโอลิเวอร์เนี่ยนะครับได้อ้างอิงถึงอดีตที่มันเคยร่วงหล่นแรงๆนะครับในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ครับราคาทองคำเนี่ยเคยร่วงแรงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะขึ้นเป็น สิบ เท่าเลยฮะหากดูจากกราฟตอนนั้นนี่ราคาประมาณ สี่สิบสาม เหรียญครับแล้วก็ร่วงไปเหลือประมาณ สามสิบห้า เหรียญนะครับแล้วมันก็ค่อยๆขึ้น ขึ้นเป็น แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อย เป็นหลายร้อยเหรียญครับเจ๋งว่าแปลกบางช่วงบางตอนเช่นช่วงนี้นะครับเนี่ยจากราคาสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยมันก็ลงมาเหลือประมาณแค่ร้อยเหรียญได้ครับนั้นการที่เหวี่ยงแรงๆของทองคำเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับสุดท้ายเนี่ยครับแดนก็ยังมองว่ามันจะเป็นขาขึ้น และการที่เขาบอกว่า หนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ยเขายังมองถึงจุดนั้นอยู่เหมือนเดิมครับหลายคนเนี่ยก็เลยไปเทียบเคียงกับปี สองพันสิบสอง นะครับที่ทองคำเนี่ยมันเคยขึ้นเป็นจุด new high ล่าไอ้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันก็ร่วงลงมาอย่างระเนระนาดพักฐานเป็น สิบ ปีเลยนะครับแดนคุณกังวลหรือเปล่าว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับแดนบอกว่าตอนนี้มันต่างกันมากจากปี สองพันสิบสอง นะครับนั่นคือปัญหาวิกฤตการเงินวิกฤตแบงก์ครับหากว่ามันคือมันเป็นเหมือนระบบการเงินเนี่ยมันมีปัญหาแต่เศรษฐกิจโดยพื้นฐานมันไม่ได้แย่นะครับมันก็ยังทำมาค้าขายกันอยู่ครับการที่ระบบการเงินมันพังเนี่ยนะครับทางเฟดเนี่ยต้องต้องพิมพ์เงินทำ คิว อี อัดฉีดเงินมหาศาลเข้าไปอุ้มไม่ให้ระบบมันพังครับและเศรษฐกิจก็ยังรันเหมือนเดิมคือมันมันต่างจากตอนนี้เยอะครับมาวันนี้ครับปัญหาที่เราเจอขึ้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการเงินนะครับแต่เป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจครับตัวเลขต่างๆนานาเนี่ย G พง จี ดี พี รายได้หนี้เสียติดหนี้สูงมากขึ้นดอกเบี้ยติดลบหรือระดับต่ำมากๆเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนเดิมนะเพราะตอนนี้เนี่ยต้นทุนธุรกิจต่างๆดูสูงขึ้นนะครับค่าอาหารเงินเฟ้อในบางอย่างเนี่ยเริ่มที่จะมีราคาสูงขึ้นแล้วครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับความต่างในสองปีระหว่าง สองพันสิบสอง กับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนี้เนี่ยนะครับนั่นคือเรื่องของเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจพื้นเพเนี่ยมันไม่ได้ดีความเหลื่อมล้ำมันสูงและอาหารค่าครองชีพต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะพุ่งสูงขึ้นนะครับการพิมพ์เงินเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการอุ้มให้ระบบทุนมันยังอยู่ถูกไหมระบบการเงินมันยังอยู่ banking มันไม่ล้มนะแต่ว่าระบบที่เดิมก็ยัง run ต่อไปแต่วันนี้ต่อให้คุณอัดฉีดเงินเข้าไปอุ้มธนาคารต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่เศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่ครับและในแดนก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ยมันต้องไปสะท้อนที่ราคาทองคำครับในคลิปนาทีที่สิบสองเนี่ยนะครับแดนบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาบ้านมันร่วงนะครับสะท้อนว่ามันกำลังเกิดเงินเฟ้อในเงินฝืดอยู่ครับจากภาพนี้จะเห็นว่าการหมุนเวียนของเงินในระบบเนี่ยนะครับมันค่อนข้างต่ำมากๆครับจริงอยู่ถึงแม้เงินจะอัดฉีดเข้ามามากมายแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนครับทำไมทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยนะครับมันดูที่จะฟูสะพรั่งครับแต่ว่าในภาคคนเดินถนนจริงๆเนี่ยยังถือว่าฝืดเคืองหรือเงินไหลไม่ถึงเลยครับแดนเขากำลังมองตอนนี้เนี่ยความสับสนอลหม่านในภาคการเงินหรือไงเงินดอลลาร์เงิน fiat เนี่ยมันยังมีนะครับแต่ทองคำเนี่ยมันก็อยู่อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับเขาเลยเปรียบเทียบไปมองในย้อนในเกิด hyperinflation ในเยอรมันนะครับเงินมาร์คที่แบบสูญเสียมูลค่าเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าจะเกิด hyper ในดอลลาร์นะครับแต่การจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับตอนที่เกิด hyperinflation ของเยอรมันเนี่ยนะครับดอลลาร์ก็ยังมีมูลค่าที่คงที่ไม่ได้ขึ้นนะแล้วก็ทองคำก็อยู่ที่ที่เดิมครับหมายก็ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็ยังดูเหมือนเดิมอยู่คงที่นะแต่สิ่งที่สูญเสียมูลค่าไปหรือสิ่งที่เกิดประเด็นไปนั่นคือระบบการเงินในเยอรมันนั่นเองครับและหากให้มองเห็นจุดวันนี้นะครับมันก็คือเรื่องของเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือระบบการเงินเนี่ยมันมีความปั่นป่วนด้านเศรษฐกิจอัดฉีดเงินอุ้มเงินอัดสร้างการหมุนเวียนเพื่อเศรษฐกิจมันกลับขึ้นมาครับแต่ประเด็นมันคือทองคำก็อยู่เหมือนเดิมอยู่ที่ที่เดิมแหละแต่ระบบต่างหากที่มันกำลังมีปัญหาอยู่ครับคือในแดนเนี่ยเชิญชวนให้เรามองแยกสองอันระหว่างทองคำกับตัวระบบการเงินนะครับจริงทองคำก็อยู่เหมือนเดิมมันเหมือนเป็นสมบัติเป็น asset ของพระเจ้าที่ถูกส่งมอบมากว่า ห้าพัน ปีแล้วมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็เป็นทองเหลืองๆเหมือนเดิมยังสีเดิมนะครับสีเหลืองนะฮะแต่ระบบการเงินเนี่ยถูกเปลี่ยนไปทุกที่ครับอย่างเช่นเยอรมันเองที่มันเคยอัดฉีดเคยจ่ายเงินเคยทำพิมพ์เงินกระตุ้นต่างๆนานแล้วระบบมันรวนหรือมันไม่สามารถควบคุมดูแลระบบได้มันก็พังพอพังปุ๊บก็ดูเหมือนทองคำจะราคาขึ้นแต่จริงทองคำยังเหมือนเดิมครับดังนั้นหากมองในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับระบบต่างๆเศรษฐกิจต่างๆมีการอัดฉีดการอุ้มชูพิมพ์เงินแจกเงินต่างๆมามากมายนี่นะครับมันก็ต้องมาดูว่าระบบนี้จะยังอยู่ได้ไหมหรือว่าจะมีการแคลกอะไรบ้างแต่สุดท้ายทองคำก็ยังเหมือนเดิมครับสีเหลืองเหมือนเดิมครับทางแดนเนี่ยเชิญชวนให้มองต่อไปอีกนะครับเรื่องของราคาน้ำมันครับหลายคนก็บอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันผันผวนนะมันมีขึ้นมันมีลงนะมันอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแต่พอเอาราคาน้ำมันเนี่ยมาเปรียบเทียบกับราคาทองคำคุณจะเห็นว่าตั้งแต่ในช่วงปี อ่าหนึ่งเก้าห้าศูนย์เนี่ยนะครับถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับทองคำกับน้ำมันเนี่ยก็ดูที่ทางที่มันดูล้อกันไปตามกันนะครับดังนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยทองคำหรือว่าน้ำมันมันผันผวนถามอีกทีครับมันเป็นเพราะน้ำมันทองคำหรือว่าเป็นเพราะเงินดอลลาร์เองครับแดนบอกนะว่าทุกอย่างน่ะมันยังคงเหมือนเดิมทรัพย์สินยังมันยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงหรือผันผวนจริงๆเนี่ยนั่นคือเงิน fiat ระบบการเงินต่างหากนะครับดังนั้นพอวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดปัญหาทางด้านระบบการเงินมันเกิด crack เกิดพังหรือเกิดเสื่อมบางอย่างขึ้นมาต้องอุ้มต่างๆนานาเนี่ยนะครับทำให้ค่าเงินมันเสื่อมค่าและก่อให้เทียบกับพวกทองคำหรือแม้กระทั่งน้ำมันเองก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นครับสิ่งที่แดนทิ้งไว้สุดท้ายนะครับผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเขามองว่าระบบการเงินต่างๆเงิน fiat ต่างมันพยายามที่จะกดนะครับให้ราคาทองคำต่ำหรือไม่ว่าให้ราคาอาหารเนี่ยต่ำนะครับเพราะทุกคนรู้ครับว่าอาหารเนี่ยคือต้นทุนของทุกสิ่งถูกไหมฮะเช่นคนงานกินอาหารถูกไหมครับกินอาหารถ้าอาหารมันแพงปุ๊บคนงานก็ต้องมีรายได้ที่มากขึ้นเพื่อจะมีค่าครองชีพที่จะดูแลราคาอาหารตัวเองเข้ามากินได้เห็นภาพไหมครับหรือถ้าน้ำมันเนี่ยนะครับถ้ามันราคาแพงขึ้นมันคือต้นทุนของทุกอย่างของสินค้าทุกอย่างนั้นถ้าน้ำมันกับอาหารราคาขึ้นเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะยกระดับเงินเฟ้อทุกอย่างขึ้นไปด้วยครับซึ่งตอนนี้อาหารราคาเริ่มที่ขึ้นแล้วนะครับน้ำมันก็ดูจะพงกหัวขึ้นแต่ทองคำเนี่ยกลับยังนิ่งหรือว่ายังลงอยู่ครับในมุมมองของแดนเขาบอกทองคำก็คือสมบัติ asset ของพระเจ้าถึงแม้มันคือเงินสกุลสกุลหนึ่งแหละนะฮะถึงแม้ว่าตามหลักเนี่ยนะครับเขาพยายามจะกดดันราคาทองคำมากเท่าไหร่อย่างเช่นเพราะว่าวัคซีนมาไงเศรษฐกิจเริ่มดีไงทิศทางมันจะดูดีก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยอาหารที่เขากดราคาอาหารยังไม่ได้นี่นะครับ เขาต้องทำไงครับ กดอาหารนั้นก็ต้องไงครับพิมพ์เงินให้กับคนเพื่อไปซื้ออาหารถูกไหมครับเมื่อกดราคาไม่ได้ก็แจกเงินไปซื้ออาหารซะเลยหรือว่าเพิ่มโปรโมชั่นต่างๆนาเพื่อให้ซื้อเข้าถึงอาหารได้มากขึ้นเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าอาหารกดไม่ได้แล้วทองคำจะกดได้ไหมครับซึ่งแดนก็ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมนะว่ายังไงทองคำก็ต้องถูกสะท้อนราคาที่แท้จริงกลับมาในไม่ช้านี้ครับมีบทความนึงน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับราคาทองคำในช่วงนี้นะครับก็มาจากเอ่อ Sovereign Man นะครับคนเขียนนี่ก็คือ Simon Black นะครับซึ่งก็เป็น Investor คนดังคนหนึ่งในโลกออนไลน์เลยนะครับซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาบอกตอนนี้เนี่ยมันเกิดราคาที่ bubble ราคาสูงไปในหุ้นเทคโนโลยีนะครับ Tesla เนี่ยมี พี อี กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับเขาได้อ้างอิงในปี สองพัน นะครับที่เกิดฟองสบู่ ดอท คอม crisis ครับที่หุ้นเทคโนโลยีหลายตัวเนี่ยนะครับยังไม่สามารถทำกำไรได้เลยนะแต่ก็มีราคาหุ้นเนี่ยที่สูงมากๆเพราะว่าเฮ้ย ดอท คอม มาไงเดี๋ยวว่าอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเดี๋ยวก็ทำเงินได้ไม่มีกำไรไม่เป็นไรคนยังเชื่อมั่น พี อี ก็สูงกระฉูดก็สุดท้ายก็ต้องร่วงลงมาอยู่ดีนะครับซึ่งมาวันนี้นะครับหลายคนก็มองว่าอ๋อก็ที่หุ้นเทคโนโลยีมันสูงเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกไงเพราะว่าอะไรครับโอ้เทคโนโลยีอ่ะอินเทอร์เน็ตมันมาอย่างเงี้ยเงินมันพิมพ์มาแล้วก็ต้องมีที่ไปแล้วไม่มีทางไปก็ไปลงที่หุ้นเทคโนโลยีดันราคาขึ้นสูง พี อี แบบ สี่ สิบ ห้าสิบ ร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับในบทความนี้ยกตัวอย่างเช่นหุ้น Uber นะครับหรือแม้กระทั่ง Tesla เองก็ตามหรือแม้กระทั่ง Airbnb อะไรอย่างเงี้ยที่แบบราคาหุ้นสูงมากๆ พี อี เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ Market Cap หลักหมื่นล้านแสนล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับแต่กำไรยังไม่มีเลยครับแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวเลือกไงนะครับเดี๋ยวเงินเฟ้อหุ้นเทคโนโลยีสต็อกก็ขึ้นเงินเฟ้อก็ไม่เป็นไร แหน่เดี๋ยวมันก็ขึ้นหมดนะครับแต่จริงๆว่าทองคำเองก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่จะไปฝากฝังเอาเงินไปไว้นะครับซึ่งก็เชิญชวนให้มองตอนนี้เนี่ยหุ้นทุกอย่างใน พี อี หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยหรือว่าหุ้นที่มันโตเป็นสิบเท่า Market Cap เป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยนะครับ แล้วราคาทองคำมันไม่ขึ้นเนี่ยคุณว่ามัน make sense ไหมฮะและไม่ใช่แค่หุ้นนะครับน้ำมันเอ่ยอาหารเอ่ยราคาขึ้นหมดทุกอย่างขึ้นหมดเลยครับทั้งโลกวันนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ทองคำราคาลงเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งคำถามแล้วกันเนาะว่านี่คือหนึ่งในทางเลือกนะจริงอยู่ว่าวัคซีนมาจริงอยู่เศรษฐกิจจะดูทิศทางที่ดีขึ้นคนเริ่มเสพข่าวดีมากขึ้นนะครับการจ้างงานดีขึ้นแต่ทุกอย่างขึ้นยกเว้นทองคำเนี่ยมันก็ดูไม่สมเหตุผลสำหรับนายซิมอนแบล็กนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยนะฮะก็มีนักลงทุนระดับโลกเนาะที่มองว่าทองคำจะไปหมื่นเหรียญเนี่ยถูกท้าทายว่าเอ้ยคุณไหนบอกหมื่นเหรียญคุณยังคิดอย่างเดิมอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งนายแดนเนี่ยนะครับก็ยังมองเหมือนเดิมนะคือยังมีขาขึ้นของทองคำอยู่นะครับท่ามกลางการร่วงของราคาที่รุนแรงครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาอาหารหรือราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับถ้าคุณคิดว่า make sense ไหมที่ทองคำจะราคาลงครับเขามองว่าทองคำเนี่ยนะครับเป็น asset ของพระเจ้าที่ถูกพิสูจมากว่า ห้าพัน ปีนะครับแต่ระบบการเงินเนี่ยอาจจะมีอายุที่สั้นกว่านั้นครับมีการบิดเบือนมีการสร้างบางอย่างมามากมายพิมพ์เงินอัดฉีดต่างๆนานาครับสุดท้ายระบบมีปัญหาจริงๆสิ่งดั้งเดิมมันไม่ดีจริงๆเนี่ยนะครับมันก็จะผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับอีกทั้งเรื่องของราคาตลาดหุ้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับก็มี พี อี ที่สูงนะครับหลายคนมองบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางไปไงก็เลยไปลงที่ตลาดหุ้นลงที่หุ้นเทคโนโลยีนะครับแต่เรียกว่าทองคำเองก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับท่ามกลางที่บอกราคาอาหารราคาหุ้นทุกอย่างสูงขึ้นหมดเลยนะครับแต่ทำไมทองคำราคาร่วงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องมาคิดดูดีๆว่ามัน make sense ไหมมันสมเหตุผลไหมนะครับจริงอยู่ครับว่านี้เนี่ยมีข่าวดีเรื่องของวัคซีนเข้ามานะครับหรือว่าตัวเลขคนติดเชื้อที่ลดน้อยลงนะครับการจ้างงานที่ดีขึ้นดูเหมือนจะเป็นข่าวที่เศรษฐกิจกลับมาดีแล้วนะครับแต่ทางนักลงทุนหลายคนก็ยังมองว่าเออมันยังมีบางอย่างที่ขาดหายไปครับมันไม่ได้ดูดีเหมือนปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งจุดจบจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูกันนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับตัดสินใจด้วยตัวเองนะไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับถ้าขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับใครอยากจะฟังความรู้ดีแบบนี้ก็กดแชร์คลิปนี้คนที่คุณรักด้วยนะฮะสุดท้ายครับแต่นักลงทุนที่ชอบความรู้วงในบทวิเคราะห์เชิงลึกจากบทวิเคราะห์ระดับประเทศเนี่ยนะครับก็สามารถสมัครห้องเรียนวงในได้ข้างล่างนี้เลยนะครับจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาให้แบบว่าบ่อยมากอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วก็ประมาณสิบคลิปต่อเดือนเลยนะครับก็ถือว่าจุใจกันเลยทีเดียวครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.